ความเดิมตอนที่แล้ว วันนี้เราจะไปตามหา Bluey กัน เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นอะไรอ่ะเฮ้ยนั่นไงพวกเขาอยู่นั่นเองอะ โอ้พระเจ้าทำไมมันลอยสูงจังเลยได้บอลมาแล้ว oops Bluey กับบิงโกมาแล้วต้องไปแล้ว ได้ลูกบอลมาแล้วต้องรีบเผ่นแล้ว ใครโทรมาหาพ่อเนี่ย โอ้ อะไร Bluey เหรอ นี่มันล้อเล่นกันเหรอ งั้นรับสายเลยแล้วกัน ฮัลโหล
หวัดดี Daddy เลมิก
หวัดดี Bluey
ลูกบอลของเราอยู่ไหนเอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
บอลเหรอนี่เธอพูดถึงเรื่องอะไร
อ๋อก็ลูกบอลของเราไงลูกบอลที่นายเอาไปอะ เอาคืนมาให้เราเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยวก่อนบอลอะไรพ่อไม่เห็นเข้าใจเลย
คุณเอาลูกบอลของเราไปอะ เรารู้นะพ่อเรามีกล้องวงจรปิดอะ
อ๋อบอลนั่นนี่เองใช่ใช่เดี๋ยวพ่อคืนให้แต่จำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอพ่อยืนยันว่าจะคืนให้แน่นอน
ใช่แล้วใช่แล้วคุณช่วยเอาลูกบอลมาคืนพวกเราหน่อยได้หรือเปล่าอะฮะ
รับรองว่าคืนแน่ๆแต่ตอนนี้ทำไม่ได้ลูกสาวพ่อใกล้กลับจากโรงเรียนแล้วพ่อกำลังทำกับข้าวให้เธออยู่ไปหาคุณไม่ได้ตอนนี้แน่ๆมีปัญหาอะไรเหรอ
คือว่าลูกบอลเนี่ยมันไม่ใช่ของเราแต่ว่ามันของ Blue EX แล้วหมอนั่นมันน่ากลัวมากเลยถ้าเกิดว่ามันโกรธขึ้นมาแล้วก็ทุกอย่างจะต้อง
เดี๋ยวนะ Blue EX คือใครพ่อไม่เคยได้ยินชื่อเลยแล้วมันจะทำลายพวกเธอได้ยังไง
ก็คือพวกเราเนี่ยยืมลูกบอลมาจาก Blue EX แล้วไอ้หมอนั่นน่ะอยากจะได้คืนแต่ว่าพวกเราหาบอลไม่เจอ ช่วยผมด้วยคุณพ่อเรมิกน้องสาวผมบิงโกเขา
โอเค งั้นพ่อจะคืนบอลให้แล้วตอนนี้พวกเธออยู่ไหนล่ะ
คือตอนนี้เราซ่อนตัวอยู่ที่สนามฟุตบอลน่ะ
ติดกับสวนสี่เหลี่ยมเหรออ๋อรู้จักแล้วอยู่ในเมืองของเรานี่เองพ่อน่าจะไปถึงประมาณ1 ชั่วโมงนี้แหละ
1 ชั่วโมงเหรอไม่ได้นะมันไม่ทันแล้วคุณพ่อไรเมก
ฮะเฮ้ย Bluey เกิดอะไรขึ้นอ่ะ Bluey ฮัลโหล Bluey สายหลุดไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นน่ะ Bluey X มาแล้วเหรอเดี๋ยวพ่อจะลองโทรกลับไปนะ เขาไม่รับสายเลย พ่อจะทำยังไงดี ทุกคนใครคือ Bluey X ช่วยเขียนในคอมเมนต์หน่อยนะพ่อไม่รู้เลยจริงๆว่าเขาอันตรายมากแค่ไหน ตอนนี้พ่อควรจะทำยังไงดีเดี๋ยวพ่อจะหาข้อมูล Blue EX ในเน็ตก่อนก็แล้วกันระหว่างนี้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะทุกคนเดี๋ยวพ่อจะกลับมาใหม่ นี่คือบิงโก ส่วนนี่คือบลูอี้ นี่ไม่ใช่บลูอี้ เกิดอะไรขึ้น พ่อไม่เข้าใจเลย เมื่อกี้มันคืออะไร มาดูคลิปอื่นกันดีกว่า นั่นเขาจะทำอะไร เห็นกันหรือเปล่าทุกคน ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า Bluey X จะแทงบิงโก โอ้พระเจ้า Bluey X อันตรายมาก พ่อต้องรีบไปคืน บอลให้กับเขาแล้ว ไปกันเลย พระเจ้า บอลอยู่ไหนพ่อลืมไปแล้วว่าพ่อเอาบอลไว้ตรงไหน จะเอาออกมายังไงดี มานี่ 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 yes เจอแล้ว ไปตามหา Bluey X กัน ตอนนี้เราอยู่ที่สนามฟุตบอลแล้วนะ แต่เป็นสนามบอลคนละสนามกับครั้งก่อนที่พ่อไปเอาบอลมา Bluey บอกว่าเขาน่าจะอยู่ที่นี่ สนามที่ 3 ในเมืองนี้เลย ถ้าใครเจอ Bluey ช่วยบอกในคอมเมนต์กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะบินสำรวจบริเวณนี้ดู กองขาวๆนั่นคืออะไร อ๋อ ก็แค่ก้อนหินแหละ มันก็มีอยู่ทุกที่นั่นแหละทุกคน ดูรอยล้อบนสนามสิทุกคน Bluey X อาจจะเคยมาที่นี่ หรืออาจจะไม่ พ่อจะบินลงไปดูข้างล่างอีกนิดนึงเพื่อตรวจสอบว่ารอยล้อนี้มาจากรถหรือว่ารถแทรกเตอร์หรือเปล่า แต่ตรงนี้ขับรถเข้ามาไม่ได้ง่าย ๆ เลย มีโคลนอยู่เต็มไปหมด แต่เหมือนจะมีรถบางคันวิ่งผ่านแถวนี้พ่อว่ามันแปลกๆนะ มีต้นไม้ล้มด้วย พ่อไม่เข้าใจอะไรเลย เอาเถอะพ่อไม่เห็นรถสักคันพ่อเชื่อว่าจะต้องช่วย Bluey กับครอบครัวเขาได้แน่ Bluey X อันตรายมากทุกคน ทุกคนก็เห็นกันแล้วใช่ไหม นั่นอะไรบูธแปลกๆตรงนั้นน่ะ น่าจะเข้าไปข้างในได้นะ แต่ตึกนี้ก็เล็กมาก อ๋อไม่ใช่ เป็นแค่ป้ายคะแนนเฉยๆ พ่อบินวนอยู่แถวนี้เปล่าๆ เพราะว่ามองไม่เห็นอะไรเลย พ่อไม่อยากเสียเวลาเป้าหมายของเราคือต้องหาพวกเขาให้เจอ บินไปหลังอัฒจันทร์ดีกว่า บางทีอาจจะเห็นอะไรจากตรงนั้นน่ะ ที่นี่มีบ้าน คนก็อยู่ในบ้านนะ แต่มันไม่น่าจะมีใครที่พ่อกำลังตามหาอยู่หลังรั้วนั่นหรอก พ่อจะบินเข้าไปใกล้ๆหน่อย มีประตูอยู่สองฝั่ง แต่พ่อก็ไม่เห็นอะไรนอกจากประตูพวกนั้นน่ะ พ่อคิดว่าพ่อกลับไปที่สนามที่พ่อเคยไปเอาบอลครั้งก่อนดีกว่า พ่อมั่นใจว่าจะไม่เจอพวกเขาที่นี่แน่นอน เอาเป็นว่าบินไปให้สุดสนามนี้ก่อนเพื่อสำรวจให้ครบ รอบๆนี้มีแต่ทุ่งนาอยู่เต็มไปหมด แล้วก็ทุ่งนาอีกเยอะเลย ถ้ามีอะไรพ่อกับพวกเธอคงเห็นไปแล้วล่ะ มาดูมุมสุดท้ายกันดีกว่า ทุกคนเราจะไปสนามที่พ่อเคยไปเอาบอลไปดูนะ บางทีพวกเขาอาจจะอยู่ตรงนั้นก็ได้ ไปกันเลยดีกว่าทุกคน ตอนนี้พ่ออยู่ที่นี่แล้ว หรือจะพูดให้ถูกก็คือที่ที่เดิมที่พ่อบอลไป เจอแล้วทุกคน เฮ้ยโดรนพ่อมาแล้ว นี่คือสนามหนึ่ง ส่วนอีกหนึ่งสนามก็อยู่ตรงนู้น โอ้ดูสิ คราวนี้มีประตูฟุตบอลนอนราบกับพื้นด้วย แปลกมากๆเลย ใกล้ๆมีแท็บเล็ตวางอยู่ด้วย ดูเหมือนว่าจะมีคนทำหกเลอะเทอะไว้ นี่แปลกจริงๆอ่ะ เราจะสำรวจสนามนี้ให้ละเอียดเลย บางทีพวกเขาอาจจะซ่อนอยู่ใต้อัฒจันทร์ก็ได้ พ่อจะตรวจอย่างละเอียดเลยนะทุกคน เรื่องทั้งหมดนี้น่ากลัวและงงมาก ทำไมประตูฟุตบอลถึงได้ล้มลงด้วย ตอนนี้พ่ออยู่เหนืออัฒจันทร์แล้ว พ่อจะบินเข้าไปใกล้ๆแล้วดูคนเล่นบอลแบบดูคนจริงๆอ่ะ แต่วันนี้ไม่มีใครอยู่เลย ไม่เจอบลูอี้ ไม่เจอสักคน ไม่มีแม้แต่คนเดียวอ่ะ แถวนี้มีแต่นกบินไปบินมา โอเค บินขึ้นไปบนหลังคานั่นดีกว่า จะเจออะไรบนนั่นไหมนะ น่าจะไม่มีอะไร พ่อมองไม่เห็นอะไรเลย มาดูหลังคากันเถอะ ทุกคนดูหลังคานั่น มีคนอยู่บนหลังคา นั่น Bluey หรือเปล่าพ่อกำลังบินไปใกล้ๆ หรือว่าจะเป็น Bluey X ดูสิ ตาเขาเป็นสีแดงต้องเป็น Bluey X แน่ๆ เขากำลังจะไปไหนกำลังปีนจากหลังคาหนึ่งไปหลังคาหนึ่งเหรอ พ่อจะพยายามสะกดรอยตามเขา เขากำลังจะไปไหน แปลว่า Bluey จะต้องอยู่แถวนี้แน่ๆ ฮะ เขากระโดดลงไปแล้วอ่ะ พ่อจะรีบตามไป มาเร็ว มาเร็ว โดรนบินไปเลย เขาโดดลงมาจากหลังคาได้ยังไงมันสูงมากเลย โอ้พระเจ้า ดูสิเขาอยู่ที่อัฒจันทร์แล้วกำลังจะไปทางขวา พ่อไม่ควรจะบินเข้าไปใกล้เกินไป เพราะโดรนเสียงดังพอสมควรและอาจจะถูกได้ยินแม้ว่าโดรนของพ่อจะเงียบที่สุดในโลกก็ตาม
ฮะ นั่นรถของพ่อเหรอ
พ่อละสายตาจาก Bluey X ไปแล้วเขาหายไปไหน แองเจลิน่าเป็นเธอเองเหรอพ่อคิดว่าเป็น Bluey X อะ
อ้าววันนี้ใส่เสื้อสีฟ้าซะด้วยสิอาจจะเหมือนก็ได้อะแล้วทำอะไรอยู่อะ
ตกใจหมดเลย ไม่มีเวลามาอธิบายรีบขึ้นมาเร็วเข้าแองเจลิน่า
หมายความว่ายังไงคะพ่อทำไมต้องเร่งรีบขนาดนั้นน่ะ
Bluey X อยู่แถวนี้แองเจลิน่าพ่อกำลังหาเขาอยู่เขาจะทำลายครอบครัว Bluey และพ่ออยากจะช่วยพวกเขา
หมายความว่ายังไงอะแล้ว Blue X คือใครคะ
พ่อก็ยังไม่รู้เลยแองเจลิน่าพ่อพยายามจับตาดูเขาแต่ตอนนี้หาไม่เจอแล้วแต่พ่อรู้ว่าจะต้องคืนบอลเขาให้ได้
ฮะลูกบอลที่พ่อน่ะขโมยมาเมื่อวันก่อนใช่ไหม
ใช่พ่อทำแบบนั้นเจอ Bluey X อีกแล้วดูสิ
มาแล้วเหรอ
เรื่องมันดูตรงกันข้ามเลยล่ะเขาบอกว่าเขาจะทำลาย Bluey กับครอบครัวของเขาถ้าเกิดว่าไม่ได้บอลคืนไปแต่ว่าตอนนี้พ่อมีบอลอยู่ Bluey X คิดว่าเป็นพวกเขาที่ขโมยบอลไปและไม่ยอมคืน Bluey โทรมาขอความช่วยเหลือจากพ่อวันนี้พ่อก็เลยมาอยู่ที่นี่ดูสิแองเจลิน่าพวกเขาอยู่ในกรง Bluey ถูกขังอยู่ในกรงทุกคนเขาอยู่กับบิงโกด้วยพ่อแม่ของพวกเขาหายไปไหน
หรือว่าหมอนั่นจับพวกเขาไปกินแล้วอ่ะ
ใคร Bluey X เหรอ
ใช่
หวังว่าจะไม่ใช่นะบางทีพวกเขาอยู่ในกรงนั่นก็อาจจะเป็นเหยื่อเขาแค่เดินวนไปรอบๆพวกเขาอะทำไงดีแองเจลิน่าดูสิพวกเขาน่าสงสารมากอะถูกขังอยู่ในกรงอะเราต้องไปช่วยพวกเขาเธอคิดว่าถ้าพ่อคืนบอลทุกอย่างจะดีขึ้นไหม
คงงั้นมั้ง
งั้นพ่อจะบุกเข้าไปพร้อมบอลเลยนะแองเจลิน่าเธออยู่ตรงนี้คุมโดรนแล้วกันคอยสอดส่องดูสถานการณ์ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นโทรแจ้งตำรวจด้วยเข้าใจไหม
โอเคค่ะทุกคนฉันเห็นแล้วเห็นพ่อแล้วล่ะพ่อคะหนูขอให้พ่อปลอดภัยนะ
โอเคพ่อจะไปเจอ Bluey X คืนบอลให้เขาก็น่าจะปล่อย Bluey กับบิงโกแล้วทุกคนก็กลับบ้านกันอย่างสงบหวังว่าสถานการณ์ทั้งหมดจะจบลงแบบนี้นะทุกคนถูกไหมช่วยกดไลค์ให้พ่อหน่อยนะ Bluey X อยู่ไหนนะพ่อควรจะไปทางไหนดีอ๋อน่าจะทางนี้ โอเคแองเจลิน่ากำลังคุมโดรนอยู่ใกล้ๆเธออยู่ใกล้เกินไป
เดี๋ยวก่อนนะนั่นพ่อโบกมือทำไมอ่ะหมายความว่ายังไงกันเนี่ย
บินออกไปให้ไกลกว่านี้หน่อยเธอคงไม่ได้ยินนะแต่หวังว่าเธอจะเข้าใจนะ
อ๋อต้องมีได้สูงขึ้นสินนะเข้าใจแล้ว
โอ้ Bluey X เห็นพ่อแล้วกำลังเดินมาทางนี้
แม่เจ้านะ Bluey X เหรอ
คุณคือ Bluey X ใช่ไหม
ถ้าเป็นฉันแล้วนายต้องการอะไร
Bluey X พ่ออยากจะมาคืนบอลให้นาย
พ่อเอาลูกบอลคืนเข้าไปแล้ว
บลูอี้ไม่ได้ขโมยไปนะแต่เป็นพ่อต่างหากนายต้องปล่อยพวกเขาไปไม่ใช่ความผิดของพวกเขานี่บอลนายเอาไป
เฮ้ยนายทำแบบนั้นไม่ถูกเลยนะ Bluey X เขาต้องการอะไรกันแน่
นั่นนายจะทำอะไรพ่อคืนบอลให้นายแล้วนะ
นายจะต้องถูกลงโทษเพราะว่าโกหก
เขาโกรธใหญ่แล้วอะไม่นะคะพ่อ
นี่นายกำลังจะทำอะไร
ไม่นะคะพ่อไม่ ทำไงดี
ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆก่อนสิ
พ่อคะเตะมันเลยเตะมันใช่แล้วเตะมันเลยค่ะพ่อ
ใจเย็นไอ้หนู ไอ้หนูซน
บ้าจริงฉันทำอะไรไม่ได้เลยทำไงดีทุกคนเฮ้ยช่วยคอมเมนต์หน่อยนะเร็วเข้าทำไงอ่ะพ่อคะเร็วใช่กระโดดเตะมันเลยใช่ ใช่แล้วไม่นะพ่อคะ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะไม่นะพ่อพ่อพ่อคะสู้เขาสิ ทุกคนช่วยกดไลค์ให้กำลังใจพ่อหน่อย
ไอ้ตัวแสบนี่ใส่กุญแจมือกับพ่อเหรอเนี่ย
ตอนนี้พ่อโดนจับแล้วอ่ะไม่นะ Blue EX อย่าทำอะไรพ่อฉันขอร้อง
ปล่อยพ่อนะ เดี๋ยวตำรวจก็จะมาแล้ว
ไม่จริงนะ Blue EX ปล่อยพ่อฉันไปเดี๋ยวนี้นะมือพ่อ
เฮ้ยปลดกุญแจมือออกเดี๋ยวนี้นี่ทำอะไรของแกเนี่ยพ่อบอกให้ปล่อยเลยนะ
เดินไปข้างหน้า
ได้เลย
พ่อคะพ่อจะไปไหนอ่ะ
จะพาพ่อไปไหน ทำไมไม่ตอบพ่อล่ะจะไปไหนเนี่ยเฮ้ย
เดินไปเร็วเข้า
พ่อกำลังเดินแล้วทุกคนช่วยพ่อด้วยนะ
เจ้า Blue EX มันพูดอะไรกับพ่อ ฉันไม่ได้ยินเลย ทุกคน ช่วยคอมเมนต์หน่อยสิ
ไปนั่งในกรงกับคนอื่นๆ
พ่อไม่อยากเข้าไปในกรง
มันพาพ่อไปที่ถ้ำแล้ว ไม่ แล้วบลูอี้และบิงโกล่ะเขาอยู่ที่นั่นเหรอทำไงอะฮะหรือว่าเราจะให้ทุกคนมาช่วยพ่อบิงโกแล้วก็บลูอี้
บลูอี้อภัยให้พ่อด้วยนะบิงโกพ่อขอโทษที่ขโมยบอลของเธอไปเฮ้ยบลูอี้เอ็กซ์อย่างน้อยก็ปลดกุญแจมือพ่อก่อนสิ
นายเหลือเวลาไม่มากหยุดอยู่ตรงนี้ก่อน
อะไรนะนายจะทำอะไรพวกเราอะกลับมานะ
ทุกคนพ่อต้องไม่รอดแน่ๆเลยถ้าทุกคนไม่กดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องของเรา กลัวจังเลยแองเจลิน่าเธอทำได้อยู่แล้วเราต้องหาทาง
บลูอี้เอ็กซ์จะไปไหนอะ พ่อจะออกจากกรงนี้ยังไงดีบลูอี้บิงโกพวกเธอพูดอะไรบ้างสิทำไมถึงได้เงียบกันอยู่ล่ะ
จะทำยังไงเราเป็นแค่เด็กอะพ่อกับแม่อาจจะมาช่วยเรา
แล้วเขาจะทำอะไรกับพวกเราอะ
เหนืออยู่แล้วโดนฆ่าแน่